สวัสดีค่ะวันนี้มาทำผักดองให้ดูนะคะ อยู่ที่สวีเดนนะคะ ต่อให้มีเงินนะคะ ก็หากินไม่ได้นะคะ ต้องทำกินเองนะคะ เป็นเมนูโปรดของเราเลยนะคะ ที่สวีเดนไม่มีแดดนะคะ เราก็เอามาทำสูตรคล้ายๆกิมจิเลยนะคะ คือเอาไปผักไปแช่กับน้ำเกลือนะคะ ไว้1คืนนะคะ ผักเขาจะได้สลดนะคะ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ เราเห็นนาข้างบ้านนะคะเขาเอาไปตากแดดได้สลดนะคะ ก่อนที่เอามาคั้นนะคะ เอาจานอะไรปิดไว้นะคะให้เขาจมน้ำทั่วถึงนะคะ เสร็จแล้วก็มาเทน้ำออกนะคะ แล้วก็มาแยกผักออกจากกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปคั้นนะคะ คั้นเพื่อให้พวกเมือกของหอมเขาออกไปนะคะ เราไม่ได้คั้นเละนะคะ คั้นพอประมาณก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำนะคะ ให้เขาจืดนะคะ เพื่อเราจะได้มาปรุงรสนะคะ ตามชอบที่เราต้องการนะคะ พอล้างน้ำเขาจืดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาเกลือใส่นะคะ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ข้าวสวยใส่นะคะ ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมเอานะคะ เอาให้รสชาติที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเอาใส่กล่องนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกคลุมด้านบนนะคะ เพื่อให้เขาจมทั่วถึงนะคะ ไม่งั้นเขาจะเน่านะคะนี่เคล็ดลับนิดนิดหน่อยๆนะคะ ที่มาฝากเพื่อนๆนะคะ เราเคยทำนะคะ หลายรอบนะคะ บางทีก็เน่านะคะ แต่ถ้าเอาพลาสติกคลุมนะคะ จะไม่เน่าเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วก็เอาใส่ นอกตู้เย็นนะคะ ไว้3วันนะคะ ก็เปรี้ยวพอดีกินได้นะคะ ค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ